สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานมือสอดไม้ประดู่นะครับราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ งานไม้ประดู่จับคู่ชุดราง เค วัน นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock นะครับนี่ครับ เซฟง่ายนะครับ นี่ครับ มีระบบช่วยล็อกนะครับ เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ อุปกรณ์ที่ให้ไปพร้อมตัวปืนก็จะมีลูกดอกหนึ่งลูกนะครับยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์นะครับหนึ่งชุดครับ ตามนี้ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไปด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับ ใครที่ไม่สะดวก add ไลน์หรือว่ามาทาง Facebook ก็ โทรมาเลยนะครับโทรมาสั่งซื้อได้นะครับนะครับ บอกชื่อที่อยู่มาทางโทรศัพท์เลยนะครับ นะครับ ให้ดูตัวงานนะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับ จับกระชับมือนะครับเป็นงานมือสอดนะครับ ใส่ชุดราง เค วัน นะครับ ชุดราง เค วัน นะครับเชือกจะวิ่งอยู่ในรางเลยนะครับเชือกจะไม่อยู่ข้างนอกนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ความปลอดภัยของชุดรางนะครับแล้วก็ความแม่นยำนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทดสอบความแม่นยำนะครับจะเอากระบอกนี้ ไปยิงนะครับ ยิงทดสอบความแม่นยำให้ดูนะครับ ให้ดูมิติของตัวงานอีกครับอีกทางหนึ่งนะครับ ตัวปืนน้ำหนักเบามากนะครับ ไม่ถือว่าหนักนะครับตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่ก็จริงนะครับแต่ว่า มันจะเบานะครับผมไม่ได้ทำให้มันหนาจนเวอร์นะครับนี่ครับ เอาแค่จับพอดีมือแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ นะครับ ให้ดูหลายมุมก่อนนะครับก่อนจะไปทดสอบการยิงกันครับ นี่ครับ โอเคครับไปดูการทดสอบการยิงกันครับก็ไปดู ความปลอดภัยของรางด้วยครับ ครับในรางทั่วไปนะครับที่เชือกอยู่นอกรางแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็คงเคยเจอกรณีที่ยิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดีนะครับเราพันสาย พี อี ดี นะครับเราเช็คดูแล้วไม่ติดขัดนะครับยิงออกไปลูกดอกยังขาดทิ้งนะครับนี่ครับ ปัญหาก็คือนะครับเวลายิงออกไปนะครับเนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับเชือกมันจะเหลือตำแหน่งที่มันหย่อนเยอะเลยนะครับ มันก็วิ่งออกมามันก็อาจจะมาม้วนมาพันเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับมันอาจจะพันพันพันกันเข้าไปนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะพันท่าไหนนะครับแต่มันมีบ่อยๆนะครับกรณีที่ลูกดอกขาดนะครับเนี่ยครับแล้วมันก็จะวิ่งออกมาตามรางนะครับจน ลูกดอกพ้นปลายรางไปแล้วนะครับเนี่ยครับ ยางก็จะวิ่งตามออกมานะครับ ยิ่งยางแรงดีดของยางเยอะนะครับมันก็จะยืดออกมาไกลนะครับ แล้วมันก็จะกระชากลูกดอกกลับไปนะครับทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ยิงนะครับ ถ้าท่านที่เล่นสายไม่ใหญ่นะครับ ลูกดอกก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ หรือว่าวันไหนที่ท่านโชคไม่ดีนะครับ ก็อาจจะกระชากกลับไปทำให้เกิดอันตรายต่อท่านได้นะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ครับมาดูการทดสอบเจ้าตัว งานมือสอดไม้ประดู่ประกบคู่ชุดรางเควันนะครับ ดูชุดรางเควันนะครับ เชือกนะครับจะวิ่งในรูข้างล่างนะครับ ร่องข้างบนนะครับ จะเป็นร่องลูกดอกนะครับ เชือกจะอยู่ข้างล่างนะครับ เวลายิงนะครับ เชือกมันจะออกไปข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางหรือว่าปีกนะครับทำให้ลูกดอกขาดหรือว่ากระเด็นกลับมาได้นะครับ เนี่ยครับ มีความปลอดภัยครับเป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ผมจะยิงเข้าตรงตูดนะครับ ตูดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ สุดคอนกรีตตรงนี้นะครับ สุดคอนกรีตตรงนี้ ไปถึงตรงนู้นนะครับ มาตามมา ระยะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรนะครับ สุดคอนกรีตตรงนั้นมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่าคอนกรีตตรงนี้ผมให้ช่างทำนะครับ เขาวัดมาแล้วนะครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรนะครับ นะครับ นะครับ จะเห็นตูดขวดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงปลายนิ้วนะครับนะครับ ตูดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ มาดูการทดสอบการยิงนะครับ ไปดูนะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับยิง ต่ำนิดนึงนะครับต่ำไปนิดนึง ผมเล็งเข้ากลางๆขวดนะครับนี่ ผมจะเล็งเข้าตรงนี้นะครับ มันก็ต่ำลงมาประมาณไม่ถึงนิ้วนะครับนิดเดียวครับประมาณหนึ่งเซนสองเซนนะครับ นี่ครับตรงกลางตูดขวดลงมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ระยะสิบกว่าเมตรนะครับยิงแบบไม่ได้เผื่อนะครับผมเล็งเข้าตรงนี้เลยนะครับยางเส้นเส้นเดียวนะครับ ก็ถือว่าแม่นยำนะครับมีความแม่นยำนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับนี่ครับ หรือว่าท่านที่ไม่สะดวกก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นงานมือสอดนะครับ งานมือสอดประกบคู่ชุดราง เค วัน นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกดอกดีดกลับหรือว่า ลูกดอกจะขาดทิ้งนะครับ มันมีปัญหาบ่อยๆนะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมทำมาหมดแล้วนะครับรางทุกอย่างทุกสิ่งผมทำมานี่หลายปีแล้วนะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะครับ บางทีลูกค้าเอาไปยิงหรือว่าผมเอาไปยิงเนี่ยไปยิงบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยนะครับ บางทีมันจะมีอาการลูกดอกขาดนะครับ ลูกดอกขาดทิ้งนะครับ นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นชุดราง เค วัน ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ยิงมานี่ทำ ขายมานี่ ประมาณหลายหลายพันเส้นแล้วนะครับ น่าจะเกือบหมื่นเส้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ชุดรางนะครับ ทั้งชุดรางทั้งปืนนะครับ ขายไปน่าจะเป็นหมื่นแล้วนะครับ ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องอลูกดอกติดขัดขาดหรือว่า กระเด็นกลับนะครับ หรือว่าเชือกขึ้นมาพันกับยางไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ยิงมานานแล้วครับ ทดสอบกันมานานกว่าจะทำออกมาขายนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ